แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์ภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 750 คำเกี่ยวกับการแสดงขีปนาวุธ KS-1C ของกองทัพบกไทยพร้อมแนะนำช่องช่วงต้นและคำชวนให้กดติดตามช่วงท้าย โดยไม่มีหัวข้อหรือการใช้เครื่องหมายอัญประกาศ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราแหล่งรวมข่าวสารด้านกลาโหมอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคลื่อนไหวของกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศที่นี่เรานำเสนอข้อมูลแบบเข้มข้น เข้าใจง่ายและอัปเดตไวทันสถานการณ์ ล่าสุดกองทัพบกไทยได้สร้างความสนใจอีกครั้ง ด้วยการจัดแสดงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน KS-1C ซึ่งถือเป็นระบบอาวุธยุคใหม่ที่มีศักยภาพสูง ถูกนำมาใช้ในการฝึกซ้อมและจัดแสดงในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างความพร้อมรบและความมั่นคงทางอากาศ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สถานการณ์ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความตึงเครียดมากขึ้นในหลายพื้นที่ ขีปนาวุธ KS-1C เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลาง ที่พัฒนามาจากพื้นฐานของเทคโนโลยีจากประเทศจีน ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศประเภทต่างๆ ทั้งจากอากาศยานรบแบบดั้งเดิมอากาศยานไร้คนขับไปจนถึงขีปนาวุธนำวิถีบางประเภท ซึ่งจุดเด่นของ KS-1C คือความสามารถในการติดตามและทำลายเป้าหมายที่มีความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำ ในแง่ของสมรรถนะขีปนาวุธ KS-1C สามารถยิงเป้าหมายในระยะประมาณ 70 กิโลเมตร และมีเพดานยิงสูงสุดอยู่ที่ราว 27 กิโลเมตร ใช้ระบบเรดาร์ควบคุมการยิงที่มีประสิทธิภาพสูงแบบ Phased Array Radar ซึ่งช่วยให้สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบสั่งการควบคุมส่วนกลางของกองทัพ เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ KS-1C ใช้แท่นยิงแบบเคลื่อนที่ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปประจำการในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่นโดยโครงสร้างพื้นฐานของชุดยิงนั้นติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกล้อยางขนาดใหญ่ที่สามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งนี้ยังมาพร้อมกับระบบอัตโนมัติในการโหลดจรวดทำให้สามารถเตรียมยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วเมื่อจบการยิงครั้งแรก ข้อดีของระบบนี้นอกจากความแม่นยำและระยะยิงที่ครอบคลุมแล้ว ยังรวมถึงต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับระบบตะวันตกทำให้กองทัพไทยสามารถจัดหาได้ในจำนวนที่เหมาะสมเพื่อสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศแบบครอบคลุมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์และหน่วยรบเคลื่อนที่เร็ว ในด้านยุทธศาสตร์การมีระบบ KS-1C ประจำการในกองทัพบกไทยสะท้อนถึงแนวทางการเสริมสร้างขีดความสามารถทางป้องกันภัยทางอากาศที่มากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของกองทัพในการรับมือกับภัยคุกคามที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามรูปแบบเดิมหรือสงครามยุคใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูง ที่น่าสนใจอีกจุดคือการซ้อมรบหรือแสดงแสนยานุภาพที่มีการนำ KS-1C มาใช้งานในสภาพแวดล้อมจริงแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในการใช้งานของกำลังพลไทย ซึ่งไม่เพียงแค่การครอบครองเทคโนโลยีเท่านั้น แต่รวมถึงการฝึกฝนให้สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์จริง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ในภาพรวมขีปนาวุธ KS-1C ของกองทัพบกไทยคืออีกก้าวสำคัญขององค์การปรับปรุงศักยภาพด้านการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ซึ่งแม้จะยังไม่ใช่ระบบที่ล้ำหน้าเทียบเท่ากับเทคโนโลยีขั้นสูงจากชาติตะวันตก แต่ก็ถือว่ามีความเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทย ทั้งในด้านงบประมาณการใช้งานและภารกิจที่ได้รับมอบหมาย หากคุณสนใจเรื่องราวด้านอาวุธยุทธศาสตร์ทางทหารและการเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพไทย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลอัปเดตและการวิเคราะห์แบบเจาะลึกในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า หากคุณต้องการปรับสคริปต์นี้ให้เป็นทางการมากขึ้นหรือเปลี่ยนรูปแบบให้อ่านในสไตล์ผู้บรรยายก็สามารถแจ้งได้ครับ